สวัสดีครับทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ติดตามทางช่อง TikTok นะครับผมวันนี้นะครับผมมีสินค้าดีๆมานำเสนอนะครับ เข้าใหม่1เครื่องนะครับ พร้อมใช้งานกันเลยนะครับผมตัวนี้นะครับเป็น RT 120 พัดตาไฟใหญ่นะครับผมตัวนี้เป็นระบบ ปกตินะครับ ไม่ใช่หัวฉีดไดเรกนะครับเผื่อท่านใดสนใจรุ่นนี้นะครับผมก็สูบน้ำไถนาใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวการันตีกันนิดนึงนะครับ เครื่องนะครับสภาพดีนะครับ มาถึงเราปุ๊บเนี่ยเราเช็คระบบของเหลวเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวท่านดูน้ำมันเครื่องนะครับ นี่นะฮะ ใสสะอาดเลยนะครับสำหรับน้ำมันเครื่องไหนดูใกล้ๆนะครับนี่ครับ ผมจับกล้องนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ ครับก็การันตีกันเลยว่าระบบของเหลวนะครับชัวร์แน่นอนนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ พิเศษสุดเลยนะครับเดี๋ยวแจ้งราคานิดนึงก่อนรีวิวนะครับท่านใดซื้อไปรับประกัน3เดือนเต็มนะครับรับประกัน3เดือนเต็ม การันตีภายในให้ 95% นะครับตัวนี้นะครับเราเช็คระบบของเหลวระบบกำลังอัดปั๊มหัวฉีดเรียบร้อยแล้วนะครับท่านไปถึงใช้งานได้เลยนะครับผมราคานะครับ 29,000 บาทนะครับ 29,000 บาทเท่านั้นไม่พอนะครับ 29,000 บาทพร้อมส่งทั่วไทยนะครับพร้อมส่งทั่วไทยมารับเองหน้าร้านนะครับไม่ต้องลุ้นนะครับลดไปเลย 1,500 บาทนะครับผมส่วน 29,000 ส่งฟรีทั่วไทยครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ท่านใดไม่เคยซื้อขายกับเรานะครับเช็คเครดิตหน้า Facebook เช็คเครดิตหน้า ช่อง YouTube ทรัพย์โสภณเจริญยนต์ก่อนนะครับมีเก็บเงินปลายทางมัดจำ 3,000 บาทมัดจำ 3,000 บาทนะครับพร้อมรับประกัน3เดือนเต็มมาฟังเสียงพร้อมกันนะครับ ชัดเจนครับของเรารับประกัน90 วัน มีรอบสโลนะครับ นี่ฮะ รับประกันนะครับภายในแน่นนิ่มนะครับแล้วก็สภาพตรงปกนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ สีอ่างเดิมนะครับสวยปิ๊งเลยนะครับผม นะครับแล้วก็ด้านบนก็เรียบร้อยดีนะครับเก็บความเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ นี่นะฮะพร้อมใช้งานจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ แล้วก็เบอร์โทรติดทิ้งไว้หน้ากระดานนะครับผมเบอร์โทรร้านทรัพย์โสภณนะครับขอย้ำในคลิปนิดนึงแล้วก็ลงไว้ที่หน้ากระดานนะครับ 0983628238 นะครับเราชัดเจนนะครับโทรมาสอบถามกันได้นะครับ โทรมาคุยกันดีฝ่าแชทนะครับผม นะครับข้างในรับประกันเลยครับท่อ standard นะครับสวัสดีครับทรัพย์โสภณเจริญยนต์มีสินค้าดีๆนำเสนอตลอดเวลาครับสวัสดีครับ